สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกคนจีนนะคะ ที่จีนเนี่ยเขาจะมี OREO ออกมาหลายรสชาติมาก แล้วก็ขยันทำ limited edition ออกมามาก ๆ เลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ลูกคนจีนก็เลือกมาแล้วค่ะสี่รสชาติที่อยากจะลองชิม แล้วก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูกันค่ะ ตามมาดูเรารีวิวกันดีกว่าค่ะ รสแรกนะคะที่เราจะมาชิมกันนะ ก็จะเป็นรสอันนี้ค่ะ อุ้ยผิดด้าน เป็นตัว OREO ส้มลิ้นจี่นะคะ ซึ่งเป็นคอลเลกชันออกมาในช่วงปีใหม่ตรุษจีน ก็ทำตามคอลเลกชันเขาออกมาเลยนะ คือคนจีนอ่ะชอบอะไรที่มันเป็นแบบโชคลางความเชื่อคำอวยพรใช่ไหมเขาก็ทำออกมาได้ดีค่ะ คืออันเนี้ยในตัวขนมแต่ละชิ้นของเขาอ่ะเขาจะมีเขียนคำอวยพรเอาไว้แบบนี้ค่ะทุกคน
ก็หน้าตาก็เป็น OREO ที่มีสีที่ผิดแผกกว่าชาวบ้านเขาเยอะเลย เป็นสีแบบแดงๆ แล้วก็เหมือนมีตัวอักษรจีนอยู่ตรงนี้นิดนึง ดูเป็นกิมมิคดีครับ
เดี๋ยวเล่านิดนึงแล้วกันนะคะ คนจีนอาจจะชอบให้ส้มกับลิ้นจี่กัน เพราะว่ามันไปพ้องกับเสียงมงคลคำอวยพรในภาษาจีนค่ะ ว่าตาจีตาลีขอให้มีโชคลาภมากๆนะ ทีนี้เราจะมาดมก่อน กลิ่นน่ะตอนนี้ยังไม่ได้มีความเป็นลิ้นจี่แต่อย่างใดนะคะ คือชิมแล้วก็แบบเอ๊ะดมแล้วนะคะ
No.
ก็ส้มเพียวๆเลย แต่ว่าเดี๋ยวจะมาชิมให้ดู
มีแค่กลิ่นส้มนะ ไม่รู้สึกว่ามีกลิ่นลิ้นจี่อะไรเลยเป็นกลิ่นส้มที่อยู่ในตามขนมทั่วไปแหละ
No.
ตัวรสชาตินะ ตัวรสชาติก็มีความหวานตามสไตล์ของ OREO แหละครับ กลิ่นส้มเนี่ยมันชัดเจนมาก พอเข้ามาในปากปุ๊บกลิ่นมันก็กระจายเต็มปากเลย สดชื่นมากเลยฮะ
ไอตัวบิสกิตข้างนอกอะค่ะ ที่เป็นสีแดงๆอะเขาก็เป็นรสช็อกโกแลตเหมือน OREO ปกติทั่วไป แต่ว่าไส้เขาอะมันจะมีความเป็นแบบส้มๆผสมลิ้นจี่หนักไปทางส้มมากกว่าลิ้นจี่คือลิ้นจี่เบามาก แล้วก็มีความเปรี้ยวนิดๆนะคะ ติ่งเปรี้ยวหน่อยๆ แต่ว่ามันเป็นแบบส้มอารมณ์คล้ายๆกับส้มวิตามินซีอะประมาณนั้น
ไม่เจอแล้วว่าลิ้นจี่มันคืออะไรนอกจากไอ้สีเปลือกข้างนอกของบิสกิตนะครับ มีแค่นั้นเลยที่เหมือน
มีแค่นั้นเลยที่เหมือน
ให้คะแนนเรื่องรสชาติอย่างเดียวอาจจะอยู่ที่สักประมาณ4อะคือไม่ได้รู้สึกว่าหลอกลวงมาก แต่ก็ไม่ได้อร่อยแบบว้าว มีความรู้สึกดีกินแล้วแบบแสงพุ่งออกจากปากประมาณนั้นนะคะทุกคน แต่ว่า
แต่ว่า
ถ้ารวมกับ packaging แล้วก็ไอเดียในการขายของเขา marketing อ่ะ ส่วนตัวก็คงซื้อค่ะ เพราะว่าชอบก็พุ่งคะแนนไปอยู่ที่ประมาณ8เลยแล้วกันค่ะ รู้สึกว่าไอเดียดี
ถ้าให้คะแนนก็สัก5แล้วกันกินได้เรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้ความรู้สึกว่าว้าวขนาดที่ว่ามันเป็น limited edition ขนาดนั้น
ซากุระสตรอเบอรี่ค่ะทุกคน คือหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะประเทศจีนมีซากุระด้วยเหรอ ความจริงประเทศจีนก็มีดอกซากุระเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนไทยจะรู้จักผ่านทางญี่ปุ่นมากกว่า ก็เดี๋ยวจะให้ดูขนมก่อนเลยค่ะ สีแบบว่าสีชมพูแบบชมพูปุ๊กปิ๊กมุกมิกมากเลยนะคะ สีแบบหวานเจี๊ยบเลย แล้วก็ไส้ข้างในนะคะ ก็เป็นสีชมพู แต่ว่าเป็นสีชมพูแบบอ่อนๆ กล่องก็น่ารักมาก นี่เป็น limited edition นะคะ
เอาแค่กลิ่นเลยเนี่ย มีความปลอมสังเคราะห์สูงมาก มีความปลอมๆอ่ะ ถ้าเกิดถามว่ากลิ่นไหนใกล้เคียงของไอ้นี่มากสุดอะคิดว่าน่าจะเป็นกลิ่นเหมือนกับมันฝรั่งรสสตรอเบอรี่ ข้างในก็จะเป็นครีมออกชมพูชมพูนิดนึง แป้งก็สีชมพูจ๋าเลย เอาเข้าปากกันนะครับ
อันนี้คือดมยังไม่ได้ความเป็นซากุระแต่อย่างใดนะคะ ก็ไม่สตรอเบอรี่ด้วยอ่ะ
มีความแปลกมากในตัวรสชาติตัวนี้พอกินปุ๊บมันกลับรู้สึกว่ามันมีอีกกลิ่นหนึ่งแทรกขึ้นมาซึ่งไม่รู้ว่ามัน เหมือนกลิ่นอะไรแต่ว่ากลิ่นมันค่อนข้างจะคล้ายๆกับดอกไม้อะไรอย่างนี้
เฮ้ยทุกคนรสเนี้ยมันเอะมาก คือกินแล้วเอะอะคือในหัวเราอะเรารู้สึกว่าเวลากินซากุระเรานึกถึงแบบซากุระโมจิแต่เนี้ยคือไม่มีกลิ่นซากุระแบบที่เรารู้จักเลยอะกินรวมๆแล้วอะมันมีความคล้ายเมลอนค่ะทุกคน คืองงมากเหมือนเมลอนแคนตาลูปแบบแตงเขียวๆออกมาหน่อยแล้วก็พอกินเสร็จอะมันจะมีเปรี้ยวปุ๊ดเปรี้ยวปุ๊ดขึ้นมานิดนึงค่ะเป็นแบบสตรอเบอรี่ถ้าให้กินแล้วก็แบบหลับตาไม่บอกก็จะไม่นึกถึงซากุระนึกว่าเป็นรสเมลอนสตรอเบอรี่มากกว่า
ตัวรสชาติมันอะหวานอย่างเดียวมันคือคาดหวังว่าพอมันเป็นสตรอเบอรี่อะมันต้องแบบมีความอมเปรี้ยวของสตรอเบอรี่แล้วก็แบบสดชื่นสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยให้ความรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นสตรอเบอรี่ที่แบบมีความปลอมสูงระดับหนึ่งเลยนะนอกจากสีสันที่แบบมีความสวยงามและถูกใจของคุณผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมีอะไรที่มันโดดเด่นมากครับ
เป็นรสชาติที่ให้คะแนนให้อยู่ที่7แล้วกันค่ะรู้สึกเป็นรสที่แปลกใหม่แล้วก็มีความว้าวพอสมควรแล้วก็ชอบสีของมันด้วยค่ะเอาไปเลย7
รสนี้เป็นรสที่ไม่ประทับใจเลยใช้คำว่าไม่ประทับใจเลย ถ้าให้คะแนนได้คงจะประมาณสัก2คะแนนแล้วกันเพราะว่ารสชาติที่แบบมีความงงๆไม่สามารถ define ได้ว่าเรากำลังกินอะไรอยู่
เป็นรสชาอูหลงพีชค่ะทุกคนหรือว่าชาอูหลงลูกท้อคือหลายๆคนนะอาจจะไม่รู้ว่าลูกท้อของจีนเนี่ยก็คือพีชของฝรั่งนั่นเองนะคะความจริงเขาเป็นแบบเดียวกัน
กล่องเป็นพีชละมั้งน่าจะพีชแหละใช่พีช ข้างในก็เป็นสีครีมครีมนิดนึงดูแตกต่างกับโอริโอทั่วไปนิดหน่อยฮะ
ก็เดี๋ยวให้ดูก่อนตัวขนมก็จะเป็นแบบช็อกโกแลตปกติทั่วไปบิสกิตช็อกโกแลตที่เรากินกันค่ะแล้วไส้ข้างในก็จะเป็นนี่สีมันจะออกแบบไข่ไก่นวลๆนิดนึงไม่ได้สีแบบชาเข้มข้นขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้สีเป็นแบบพีชสดๆ
จริงจังปะเนี่ย กลิ่นมันเป็นอย่างเงี้ยถ้าเกิดทุกคนเคยกินน่าผมคิดว่าทุกคนน่าจะเคยกินแหละมันจะมีน้ำพริกกระป๋องตามพวกแบบห้างญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย กินอย่างนั้นเลย กลิ่นคล้ายนี่เหมือนกันนะฮะเยลลี่พีชอะส่วนตัวเกลียดมาก
เกลียดมาก
ดมแล้วคือพีชมากๆเป็นพีชแบบพีชสุดๆแต่ว่าณตอนนี้นะคะเรายังไม่ได้กลิ่นชาอูหลงออกมาจากขนมตัวนี้นะ
อ๋อแล้วก็ตัวเปลือกของตัวโอริโอเนี่ย มีอักษรจีนเหมือนกับตัวส้มเหมือนกันดูเป็นกิมมิคอีกละไปเดี๋ยวจะลองชิม
กลิ่นพีชที่อยู่ในปากอ่ะมันจะไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นคือมันจะไปกันได้กับตัวบิสกิตช็อกโกแลตข้างนอกก็จะมีความแบบพีชพีชที่แบบว่าหวานๆไม่ได้ติดเปรี้ยวแล้วก็มีช็อกโกแลตเข้ามากลบแล้วก็พอกินไปอะค่ะเหมือนก่อนกลืนลงคอมันจะมีกลิ่นคล้ายๆกับเหมือนน้ำชานิดนึงอะชาอูหลงอะคิดว่าถ้าใครเป็นแฟนคลับพวกเครื่องดื่มชาพีชอะไรแบบเนี้ยตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าลองนะคะถ้าเกิดใครชอบอะ
ผิดคาด ค่าดีกว่าที่คิดดีกว่าที่คิดเยอะมาก มันดีกว่าที่คิดเพราะตอนดมกลิ่นอะกลิ่นพีชมันทะลุกลิ่นแรงแบบแรงมากๆแต่พอกินกับบิสกิตปุ๊บอะกลายเป็นว่าเอ๊ะมันแอบมีความขมแทรกปลายลิ้นอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ไม่น่าใช่พีชธรรมดาแล้วน่าจะผสมอย่างอื่นด้วย
ถ้าเทียบกับชาพีชสดๆแล้วอาจจะเหมือนค่อนข้างเหมือนมากอาจจะให้ไปอยู่ที่9คะแนนเลยละกันค่ะสำหรับคนที่ชอบชาพีชนะคะ
ไอ้ก่อนกินนะคิดว่าจะคะแนนต่ำพอกินปุ๊บกลายเป็นว่า มันดีกว่าที่มันควรจะเป็น ตัวเนี้ยผมให้คะแนนค่อนข้างสูงนะผมให้ประมาณสัก7คะแนนแล้วกันกินได้เรื่อยๆดูแล้วแบบ น่าสนใจมีความว้าวในตัวของโอริโอตัวนี้ฮะ โอริโอสีเขียวสีเขียวมั้งนั่นแหละอันนี้ก็จากกล่องนะ ผลไม้แล้ววะ หน้าตาเหมือนเป็นไอ้นี่เลยหน้าตาดูแบบเป็นพวกแอปเปิลเขียวมันก็ฝรั่งอะไรอย่างงี้ไหม ถามว่าดิอันนี้มันเป็นผลไม้แหละ อ่ะขออีกทีอะไรนะ บ๊วย บ๊วยก็แย่แล้ว หน้าตาอย่างเงี้ยนะบ๊วยเอ้าดันโชว์ผิดด้านอีก ไอ้อย่างเงี้ยนะบ๊วย
โอเคค่ะทุกคน อันนี้เป็นรสบ๊วยค่ะ เป็นรสที่จริงๆแล้วส่วนตัวอยากลองชิมมากที่สุดเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันแปลกดีนะ แล้วก็อันนี้ขอเล่านิดนึง
อันเนี้ยขอเล่านิดนึง
คือชอบกล่องมากเลยอะทุกคน คือข้างหลังอะอันนี้มันเป็นคอลเลกชันแบบ limited edition นะแต่มันน่ารัก แล้วก็แบบมีความเขียนเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นกลอนสั้นๆอะเขียนว่าที่เมจูมาแปลว่าเพื่อนเล่นสมัยแบบวัยเด็กๆ
มันก็จะมีคำเกี่ยวกับบ๊วยอยู่นะคะ
นั่นแหละครับเป็นบ๊วยครับ สีสันก็ ไม่สดใสตามหน้ากล่องเท่าไหร่นะฮะ ส่วนเรื่องของกลิ่นก็ มีความคุ้นเคยอะแต่มันก็ไม่ออกบ๊วยจ๋าเลยนะแต่กลิ่นก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะครับ
ไม่ได้กลิ่นอะไรเลย นอกจากกลิ่นตัวบิสกิตธรรมดา ไม่มีกลิ่นมาจากไส้ครีมนะคะ ไม่มีความเป็นบ๊วยเท่าไหร่
ไอ้ครีมเขาดูสดใสมากดูเหมือนตรงปกอะครีมมาตรงปกแต่ไอ้เปลือกอะไม่ตรงปกเลยถ้าดูแค่ครีมก็อยากกินเลยนะฮะ
สีมันเป็นสีเขียวที่หลอกตาไหมทุกคน คือดูที่กล่องอะคือมันเขียวมาก เขียวแบบเขียวเขียวเขียว แต่พอดูวันเนี้ยจริงๆแล้วคือสีมันแบบ พูดแบบแย่ๆก็บอกเป็นสีเหมือนราสีเขียวอะทุกคน คือสีไม่สวยเลย แต่ว่าข้างในอ่ะก็เป็นเขียวเขียวแบบที่นึกว่าคล้ายๆกับเขียวชาเขียวอยู่เหมือนกัน
พอกินเข้าปากปุ๊บอะครับสิ่งแรกที่โผล่มาก่อนเลยก็คือกลิ่นบ๊วยแรงกว่าตอนดมเยอะรสชาติมีความงงเพราะมันหวานแต่ว่ามันไม่ได้หวานแบบหวานครีมหวานน้ำตาลโดดก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้กินโอริโออยู่รสชาติเหมือนไอเนี่ยเขาเรียกอะไรน้ำจิ้มผลไม้บ๊วยอะถ้าเกิดมีผลไม้มาด้วยก็เต็มสูตรเป็นน้ำจิ้มผลไม้ได้เลยฮะ
ให้ทุกคนมันเป็นรสที่ประหลาดมากอะเอ๊ะ คือตอนกินอะก็ไม่รู้สึกถึงบ๊วยนะ คือรู้สึกเหมือนกินช็อกโกแลตเปล่าๆแล้วก็มีแบบครีมเค็มๆนิดนึง แต่พอกินไปสักพักอะเรากลืนลงคออะ รสชาติเหมือนฝรั่งแช่บ๊วยอะทุกคน ใครที่เคยกินฝรั่งแช่บ๊วยต้องนึกถึงรสแบบนั้นออก มันไม่ได้รู้สึกแบบเป็นบ๊วยเพียวๆอะ
อันนี้สูสีอันนี้สูสีให้คะแนนยากเลยเนี่ยประมาณสัก2คะแนนละกันเพราะว่าไม่เหมือนโอริโอเลยแม้แต่น้อย
ถ้าให้คะแนนนะ เอาแต่รสชาติอย่างเดียวอะ4แล้วกันค่ะ คิดว่าถ้าเป็นคนชอบลองของแปลกๆหน่อยอาจจะชอบอารมณ์อยากกินของแปลกอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดว่ากินไม่ได้ เอาปะ จริงๆมันเลือกยากมากทุกคน เพราะว่าก็ชอบไปซะทุกอัน แต่ถ้าส่วนตัวเองอะเราให้กับคุณ โอริโอที่เป็นรสชาอูหลงพีชค่ะ คือจริงๆอะเขาอร่อยมาก แล้วก็คิดว่าคนที่ชอบกินชาอูหลงพีชแต่น่าจะชอบ แต่เนื่องจากว่าเขาทำออกมาได้เหมือนกับชาอูหลงพีชมากเกินไปค่ะ และด้วยส่วนตัวเราเองอะก็ไม่ได้เป็นคนชอบกินชาอูหลงพีชเท่าไหร่เนี่ย เพราะฉะนั้นก็เลยชอบตัวนี้น้อยที่สุดเลยค่ะ
จริงๆลังเลกันอยู่ระหว่าง2ตัวนี้ระหว่างสตรอเบอรี่กับตัวบ๊วยสด แต่ว่าให้บ๊วยสดชนะไปเพราะว่าสีสันละกันสีเขียวมันดูไม่ค่อยน่ากินก็รู้สึกว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นตัวที่แย่ที่สุด
แย่ที่สุด
คงไม่พ้นตัวนี้แล้วกันพีชเพราะว่าหนึ่งเลยคือปกติก๊อฟเนี่ยเป็นคนที่ไม่กินพีชตัวเนี้ยตอนดมครั้งแรกก็รู้สึกเป็นอย่างนั้นเหมือนกันรู้สึกว่าไอ้กลิ่นมันฉุนจังเลยไม่ค่อยอยากกินแต่พอกินปุ๊บเอ้ยว้าวสุดยอดไปเลยเขาทำได้ดีมากครับเพราะว่าตัวกลิ่นของบิสกิตที่กลบกลิ่นพีชลงมาแล้วก็แบบพอดีอยู่ในปากรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันแบบเป็น combination ที่แบบ perfect มากๆสำหรับผมเลยฮะว้าว
เลือกยากอะ <laughs> ก็ขอเลือกให้กับคุณสตรอเบอรี่ซากุระละกันค่ะ คือส่วนตัวดีเองอะดีเป็นคนชอบกินเมลอนมากทุกคน แต่ก็เพราะว่าเราอะชอบกินเมลอนใช่ไหมก็เลยเลือกรสนี้อาจจะฟังดูเอะเอะอะเพราะว่าเขาเป็นรสซากุระสตรอเบอรี่ใช่ปะแต่ว่าเขาทำรสชาติออกมาได้มีความแบบเมลอนมากๆ แล้วก็มีติ่งเปรี้ยวสตรอเบอรี่นิดๆที่สำคัญค่ะ คือแพ้ packaging ทุกคน คือมันน่ารักจริงๆอะไม่ให้คะแนนเป็นที่หนึ่งได้ยังไงไหวใช่ไหมคะ
โอริโอคอลเลคชันจากจีนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับของก๊อฟนะครับเพราะว่าก๊อฟไม่เคยกินโอริโอจากจีนเลยเคยอย่างมากเนี่ยก็เป็นพวกแบบของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยการที่แบบได้มาลองชิมโอริโอจากจีนเนี่ยก็เลยที่บอกว่าแปลกใหม่แล้วก็แบบน่าทดลองมากๆครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยลองก็อยากให้ไปหาลองดูนะฮะ ชอบวิดีโอเนี้ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆตามข้างล่างนี้ด้วยนะครับก็ขอฝากเพจเพิ่มไปด้วยนะครับเพจลูกคนจีนนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย